ครับสวัสดีครับนาตู้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสัดีค่ะ
บ มาติดตามนาตู้อีกแล้วครับ เอฟ ซี เว้าสู่ฟังนั้นเป็นแนวไหนครับคือพิสดารแท้นกเว้าได้นี่ครับ
โอ้ยนั่งเด่นอยู่นั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่
ครับ
นกเขามันเปิดฮ้องตู้ตู้บอกเลขตู้บอกเลขเป็นว่าน่ะ
เว้าเป็นเสียงคนเลย
บอกเป็นเสียงคนนะ
อันนี้บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันนั่งเด่นอยู่นั่งเบิ่งโทรศัพท์มันว่าตู้บอกเลขเอ้อพวกเขาตัวนี้บอกเลขอีกแล้วว่าบอกคุณพ่อบอกเลขอีกแล้วบอกก็เลยว่านะ
ในกรงนี่บ่ครับ
ครับ
เคยบอกแม่นมาจากงวดแล้ว
บอกแวกมาสี่หางวดแล้วเด้เขาถือกันสนั่นอยู่ได้ในบ้านก็ได้
ครับผมนี่ครับนี่นกคำนกคูนนี่เต้นยอกๆอยู่นี่เนาะครับนาตู้เนาะไปได้มาอีกตัวหนึ่งที่บ่ครับนั่น
ครับ
อันอีหยังล่ะนกอีหยังล่ะคือไก่แท้นั่นน่ะกาบ่นั่นน่ะ
ไก่กับนกขังรวมกัน
โอ้โอ้มันร่วมกันโอ้ตายเห็นแต่นกเห็นตายเห็นแต่ไก่อืมมีนกตัวหนึ่งยังรวมพุ่น
มันรวมกัน นกสองตัว
นกสองตัวไก่ก็อยู่ในหันไก่เห็นบ่ได้ฮ้องบอกบ่ครับ
บ่ครับนกขังไว้
โอ้สั่งแปลกเนาะครับ
นกตัวนี้มันบอกมึงว่าดังค่า
โอ้นั่นๆๆๆๆตัวหนึงนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นแล้วน่ะมันบังอยู่หั่นน่ะ
นกตัวนี้มันบอกมึงว่าดังข้านตัวครับ
บอกวันอังคารวันแข็งตัวนี้
ครับมันบอกว่าดังข้านตัวมันมาตู้ตู้บอกเลขตู้บอกตัวไรล่ะบอกลาว่าสั่นหกแปดห้าหกแปดห้าอันว่า
เว้าเป็นเสียงคนเลย
บอกเป็นเสียงคนเลยหกแปดห้าอันว่า
อืมแต่ปกตินกตัวนี้มันก็เว้าเป็นเสียงคนแม่นบ่ครับ
ครับยังเทียมมันก็ว่าถามมันเทียมก็บอกบอกแต่ว่าเรื่องของกูเรื่องของกูมันว่านะ
โอ้ <laughs> ครับจั่งใดอีกครับบาดนี้
มันก็เลยว่าหกแปดห้าตู้เสียกูตู้ตู้เสียกูเป็นว่า
เสียกูเลย
เออมันมาให้เสียหกแปดห้านี่
ครับผมโอ้แน่นอนเนาะ เอฟ ซี มันเต้นอยู่มันบ่เว้าบ่นี่หกแปดห้าหกแปดห้า
ครับ
ครับผม
ฟังมันเบาเออหมาคำมายังมาแรกมันกะตีพี่นหานอนนอนหอดนอนขึ้นมันพุดนี่ละ
ครับ
เป็นมันพุดนี่ฝันฝันมาเลยไปหาจับเขตปาดจับตะบัดครับเขตบันประมาณแปดโตจับมาได้
คางคก บัดแต่อันนกไปบอกเลขแล้วไปนอนบาดนี้
ครับ
ฝันเห็นขี้ข้างคาก
ฝันเห็นเขียนขาด
ครับผมคางคกเนาะครับ เอฟซีเอา
ข้างโคกนั่นนะ
จั่งใดต่อครับบาดนี้
ผมมาข้างโคกนี่ก็ตีข้างโคกเนี่ยมันแปดโตเลยครับ
ขี้ข้างคากคางคกแปดตัว
ครับ
โอ้คือหลายแท้แปดตัวเลย
ครับก็เลยตีว่าตีแปดกับแปดสี่นะครับขามันนะครับ
สี่ขา
ครับ
แปดสี่
ครับ
แปดสี่สี่แปด
สี่สี่แปด
ครับ
เอากลับกันนำเนาะครับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นแปดสี่หรือว่าสี่แปดก็เป็นตัวเดียวกันน่ะเนาะครับ เอฟ ซี บวกกับนกแล้วก็ฝันอันบาง เมื่อคืนก่อนนี่ก็คือ ฝันเห็นโลงศพเนาะครับเนาะ
โลงศพ
ครับ
เป็นเลขสองชุดครับ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานกำลังจด ไว้แคปหน้าจอครับ บ่เว้าได้นี่บัดที่อัน นักข่าวนักสัมภาษณ์มานี่ยูทูบเบอร์มานี่บ่บ่เว้าเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ต้องคนเงียบๆที่บ่ครับจังสิเว้านกนี่
ครับแล้วแต่อารมณ์มัน
อืมแล้วแต่อารมณ์มันว่าซั่นแล้วแต่อารมณ์เพิ่นเอ้า
นกนี่เอามาจากน้ำยืนมันตัวครับนี่
อำเภอน้ำยืน
ครับเอามาจากน้ำยืนมันตัวครับ
อืม มาแต่ไกลเนาะแต่ติดชายแดนเขมรพุ่นตัวนี่
ครับ
โอ้ ติดเขมรเลยล่ะ
ครับ
สุดเขตประเทศไทยคือกันเนาะครับ
ครับเอามาจากน้ำยืนแต่ว่ามันจากผมแต่ว่ามันมักบอกเลขเขาบอกเลขเขาถือกันสนั่นอยู่ได้ในบ้านพวกเขาสื่อเป็น
อืม ครับผม อืม บอกตรงๆยังเทื่อก็สลับกันนำจักหน่อยบ่ครับ
ครับ
อืมครับผมไก่เดี๋ยวเอามาขังไว้นี่มีเส้นอีกเด้นี่มาขังไว้สิบอกเลขว่าจักเด้อนี่ เนาะครับ เอฟ ซี เป็นเด็กเลี้ยงแนวแปลกๆในตัวครับ ครับให้
ใครก็มาฟังที่น้ำกัน
ครับพุ่นนะครับที่ให้แนวทางวันที่หนึ่งมิถุนายนครับขอบคุณครับน้าตู้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณค่ะ นี่นะคะธรรมชมเลขของน้าตู้ค่ะธรรมชม นกห้องบอกเลขค่ะธรรมชมสี่แปดหกแปดห้านี่นกห้องบอกสี่แปดนั่นเป็นเขียดค่ะธรรมชมฝันเห็นเขียดเนาะค่ะเนาะฝันเห็นข้างโคกค่ะธรรมชม ตีเป็นเลขสี่แปดสี่แปดคลิปแรกที่ติดตามน้าตู้เนาะค่ะเนาะ ฝันค่ะธรรมชมฝันเห็นโลงศพ ฝันเห็นโลงศพค่ะธรรมชมก็เลยตีให้เป็นเลขห้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์ห้าห้าสี่สี่ค่ะท่านผู้ชม คลิปล่าสุดนี้นกค่ะท่านผู้ชม นกมันห้องบอกสี่แปดแล้วก็หกแปดหาเนาะค่ะท่านผู้ชมสี่แปดนั่นฝันเห็น ข้างโคกหกแปดหานกห้องบอกแล้วก็ให้มิโชคมิลาบกับนาตูเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับเซราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อยิพึ่งภาพไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ